เปิดเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรม เพราะฉะนั้นเราเนี่ยไม่ได้โดดเดี่ยวเดียวดายคณะสงฆ์ตอนนี้รวมกันเป็นหนึ่ง ท่านร่วมมือกับเราอยู่แล้ว เราไปทำร่วมกับคณะสงฆ์ เรายังมีชาวพุทธอยู่ในพื้นที่อีกเยอะแยะมากมาย แล้วเราก็เริ่ม ทำหน้าที่กันมานานหลายโครงการแล้วโครงการต่อๆไปเนี่ยง่ายๆเพราะฉะนั้นพระเดชพระคุณหลวงพ่อน่ะท่านเห็นฝีมือเรา ท่านถึงบอกเอาอีกทุกเดือนนะอีกเดือนละเจ็ดวัน เพราะฉะนั้นไม่ยาก สิ่งที่เรากำลังทำเนี่ย จะเป็น ยุคของการเปลี่ยนแปลงเราเองเนี่ยจะเป็นผู้มีส่วนสำคัญยิ่ง ซึ่งบ้านกัลยาณมิตรรอบนี้เนี่ยท่านถึงใช้คำว่า Change the world ใช่ไหมเอ่ย เพราะฉะนั้นเราทุกคนจะเป็นบุคคลในประวัติศาสตร์เรา จะตั้งใจทำหน้าที่ของเรา ให้สมบูรณ์ที่สุดหน้าที่ในการมาเกิดเป็นมนุษย์เพื่อสั่งสมบุญสั่งสมบารมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อเนี่ยท่านจึงเปรียบเสมือน บุคคลที่จูงเรามาริมแห่งทะเลบุญมาถึงฝั่งแห่งทะเลบุญ แล้ว ท่านก็ การที่ท่านสร้าง กิจกรรมมีโครงการมาเยอะแยะมากมายใหญ่ๆทั้งนั้นเนี่ยคือต้องการให้เราได้ตักตวงแล้วก็กอบโกยบุญให้เต็มที่เพื่อที่เราเนี่ยจะมีบุญ กลับไปพักที่ ไหนเอ่ย ดุสิตบุรี วงบุญพิเศษ เขตบรมโพธิสัตว์ โดยมีเป้าหมาย ที่สุดแห่งธรรม คือเป้าหมายไปพระนิพพานพระเดชพระคุณหลวงพ่อเนี่ยหลวงอาตมาชอบ ประทับใจกลอนอันหนึ่งว่า ดุจ แสงเทียนแสงธรรม นำชีวิต พระอุทิศ กายใจทำไมหนอ ลำพังตัวพระเอง ก็สุขพอ ใหญ่ต้องรอผองเรา เข้าถึงธรรม พระเดชพระคุณหลวงพ่อทุกวินาทีทุกลมหายใจของท่าน ท่าน คิดจะช่วยให้เราเนี่ยได้บุญ ใหญ่ๆจะช่วยให้ทุกคนเนี่ย ไปให้ถึงที่สุดแห่งธรรมช่วยให้ทุกคนนี้เข้าถึงธรรม อย่างตอนให้โอวาทท่านยังพูดเลยว่าเรายังมา ไม่ครบใช่ไหมเอ่ย เรายังมากันน้อยหมู่คณะเรามากันเยอะเพราะฉะนั้น เราจะให้หลวงพ่อไปตามเองไหม พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านตามในละเอียดท่านทำหน้าที่ของท่านแล้ว แต่ว่าเราเนี่ยต้องอาศัยปากอันเป็นมงคลอาศัย ร่างกายเรี่ยวแรงของเราเนี่ยไปตามหมู่คณะ แล้ว เท่ากับเป็นเราเนี่ยแสดงความกตัญญูกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อกตัญญูต่อบรรพบุรุษที่ท่านรักษาพุทธศาสนามาให้เรา เรากตัญญูต่อตัวเองที่ เรา เกิดมาเพื่อสร้างบารมีแล้วเราก็ทำหน้าที่นี้เราได้ทำหน้าที่ที่แท้จริงของเราพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่าน สร้างโอกาสให้เราเพราะฉะนั้นเราต้องรีบไขว่คว้าและโอกาสอย่างนี้เนี่ยไม่รู้ว่าจะมีอีก กี่มากกี่น้อยแต่ณวันนี้เรามีโอกาสนั้น ก็อยากจะฝากพวกเราว่าใช้โอกาสนี้ให้เต็มที่ ท้ายที่สุดนี้อาตมาภาพ ก็ขอตั้งจิตอธิษฐาน ด้วยอานิสงส์ที่อาตมาภาพได้บรรยายธรรมมาตั้งแต่ต้น มาจนสมมุติว่าอวสาน อาราธนาบารมีธรรมของพระ สัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ บารมีธรรมของพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลาย บารมีธรรมของมหาปูชนียาจารย์ อันประกอบด้วยพระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชภาวนาวิสุทธิ์ คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์คนนกยูง ตลอดถึงบุญ ที่พวกเราทุกคนได้สั่งสมมานับภพนับชาติไม่ถ้วน และบุญใหญ่อันเกิดจากการที่ หมู่คณะของเราได้ สร้างได้ร่วมแรงร่วมใจกันทำโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลกทุกๆโครงการทุกๆบุญ จงมาประมวลรวมกัน ให้เป็นบุญศักดิ์สิทธิ์ติดที่ศูนย์กลางกายของพวกเราทุกคน ให้บุญนี้ ขจัดปัดเป่าสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย ให้บุญนี้ดึงดูดสรรพมงคลทั้งหลายสิ่งที่ดีงามทั้งปวง ให้พวกเราทุกคนสมบูรณ์ด้วยอายุ วรรณะสุขะพละและปฏิภาณ ให้ทุกคนได้ที่สุดทั้งรูปสมบัติ ทรัพย์สมบัติคุณสมบัติ ให้ความปรารถนาทุกประการที่เป็นไปในทางที่ชอบประกอบด้วยกุศลพลันสำเร็จ ให้ความตั้งใจที่พวกเรา จะรักษาพระพุทธศาสนา จะส่งทอดพระศาสนาวิชาธรรมกายไปชั่วลูกชั่วหลาน ชั่วกัลปาวสาน ให้พุทธศาสนาวิชาธรรมกายรุ่งเรือง ตลอดกาลนาน ให้ทุกคน สุขทั้งกายสุขทั้งใจ ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขให้ได้เข้าถึงพระธรรมกาย ได้เข้าถึงวิชาธรรมกายได้ตามติด พระเดชพระคุณหลวงปู่พระเดชพระคุณหลวงพ่อสร้างบารมีไปทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมจงทุกคนทุกท่านเทอญ
สาธุ
ตั้งใจบูชาพระรัตนตรัยนะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พร้อมกัน พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ
ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา
สุ
ปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สังโฆเมนาโถ พระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา
เรียนเชิญสาธุชนทุกท่านตั้งใจกราบพระอาจารย์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ
ให้ทุกท่านสุขทั้งกายสุขทั้งใจ ให้แข็งแรงอายุยืนเป็นเศรษฐีมีดวงตาเห็นธรรมทุกท่านเทอญ
สาธุ